องค์การบริหารส่วนตำบลท่าอิฐจังหวัดนนทบุรีจัดโครงการสร้างเสริมสุขภาพเชิงรุกเพื่อลดภาวะคลอดก่อนกำหนดประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ นายปรีดาเชื้อผู้ดีนายกอบต.ท่าอิฐอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีและที่ปรึกษาจุฬาราชมนตรีนะครับเปิดโครงการสร้างเสริมสุขภาพเชิงรุกเพื่อลดภาวะคลอดก่อนกำหนดประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่โรงเรียนท่าอิฐศึกษาหมู่ที่ หก ตำบลท่าอิฐอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีซึ่งภาวะที่ทารกเกิดก่อนกำหนดหรือภาวะที่ทารกแรกเกิดที่มีอายุครรภ์น้อยกว่า สามสิบเจ็ด สัปดาห์ซึ่งมีโอกาสเสียชีวิตและพบภาวะแทรกซ้อนที่ทำให้ทารกมีความพิการในช่วงหลังคลอดได้แก่เลือดออกในสมองสายตาพิการมีพัฒนาการล่าช้าส่งผลต่อการดำเนินชีวิตของทารกครอบครัวและชุมชนซึ่งเป็นปัญหาสำคัญของประเทศเนื่องจากต้องใช้ทรัพยากรและค่าใช้จ่ายสำหรับการดูแลรักษาทารกกลุ่มนี้เป็นจำนวนมาก องค์การบริหารส่วนตำบลท่าอิฐนะครับจึงได้จัดทำโครงการดังกล่าวขึ้นโดยดำเนินการในสองกิจกรรมคือการอบรมให้ความรู้เรื่องอันตรายจากการคลอดก่อนกำหนดแก่นักเรียนโรงเรียนในเขตพื้นที่ตำบลท่าอิฐจำนวนสามโรงเรียนและกิจกรรมรณรงค์ประชาสัมพันธ์และสำรวจจำนวนหญิงตั้งครรภ์ในพื้นที่เพื่อให้ประชาชนในพื้นที่มีความรู้ความเข้าใจเรื่องอันตรายจากการคลอดก่อนกำหนดรวมถึงป้องกันการคลอดก่อนกำหนดด้วย